เฮลโหลเฮลโหลเอฟเลิบนเวลคอมทุกต่าคิสเชนดีจ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วช่องครกระต่ายแบดเวทเล่นเล่นเล่นเลนเล่นเล่นแอฟริกนนี้แฮปซัน only one day today now back again เล่นโป๊ะหนึ่งสมัยไอ้ไล่เล่นยูโน่ไอไล่ซันไอไล่ฮอตไอไล่วอร์มไอไล่ o u t s i กัดหน้าออลีใส่บิบมายแป๊บสี่แคนชี่แฮปปี้บันแฮปปี้เดย์แฮปปี้เลิฟแฮปปี้ทั้งแฮปปี้เอนจอยอันแฮปปี้สี่โอ้เราเปลี่ยนใหม่กูดเฟรชโอเคธูเดย์แฮปปี้ทูเมคยี่สี่ปอเปาส์เทปกูจะจะเซ็ตเมนูไปกูได้ไปถามไปอยู่อีทธูเดย์แฮปปี้ทูเมคไทยสไปซี่ฟิตวิต มินเตอร์คลมยมินเตอร์เอานายแผมมินเตอร์เวลูกูดแอนด์สไปซี่ถอยู่เนาะฟิตวิสบฟิตอยู่ไรอัพถยนพผ่นอคฟิตอัพถยอยู่ในไรฟิต่าแคซีฟูดมีชิคเกลแนเปิดดักเคอร์อัพถุยโอเคนพผ่นปัดอไฟิตปกเฟิตกูดฟอร์ี้ฟอร์ไอทุงเท to make Thai spicy, with curry, with mint, my mint, my mint, good, good, and if you like spicy, you can walk in chili, but yeah, very more spicy, yeah, from Thai, really spicy too, and fit with one, fit you like, up to you too, okay, and yeah, fit can make fit bond, you know, can make fit bond too, up to you, if you like ม่คิปออ่อแค่ดูโอเค and เลททะเเลททะเไอดูทะเลเลททะเไอพรไทยไ่เผ็สไ่สิไอดูนเซียมิ่อีอยู่บายเซียมิโนสเผ็ดสไอ้ดูสเผ็ดสิ and ก็คนัดขนัมีรามทราซุกาเลซุกา Set but not set happy inside home and be thought easy for me. Ties spicy for my Pepsi, my food for my Pepsi. I like same food, my Pepsi to make it easy for the spicy. Mm. Let's see if it's easy. The same menu, but good every time to eat Have coconut milk. Coconut milk. คนนัดมนลาบีพรอไอติวีบีพรแค่ยาแค่มอแลเธอเป็นมนลาบก็คนนัดมนลาโอแก่ยาแค่ดูเอเร์บันอีสี่ไทย spicy curry my idea make with fish i love fish now have let's curry you like this curry you are do the call curry okay up to you ไอโดสไปสิอย่ะไปสิว่าแค่มอโอเคเลดเลด Good. Now, have more coconut milk. I will can more with water, okay? อยู่ไดโอล่คนคนนั้นไม่หลยอยู่อาคารมอว์เทอร์ทู my idea not same your idea ปัดกดแอร์บริมนอี น้ำมวอเตอร์ไอไล์วอเตอร์เถออเคโดนไลน์วอเตอร์อยู่อะแเรโคาโ 나 해부테트팜스카 팜스카 ทำสุกาและสุกาอยู่อะไรสเวีอยู่นอนาสมัติเปลาสุก่าโอเคเสร็จปัดมาเสร็จแฮปปี้ใส่ห้องจบแล้วจะกเวิร์กถุกนหนโอเคพิซซ้อน่าสมัครแค่คนสอนเี่อแค่ สาย before w o มิสวรรณไลมอโซกาออฟฟิศสาย before อยู่เทรฟิตโอเคโอ้สบายดโอ้หนาเทรฟิตโอเฟิชิสวรฟิตอยู่อยู่ไล่ up ถุยโอเคฟิ How many feet do you want after you two mm -hmm. fit? อีกหลายสิบแปดสิ a ว่าเค้ามาเชียร์กันแล้วแค่อ่งดียวแต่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 แอคาจะเทมินเตอร์หามนี่มินเตอร์อยู่วนอาที่อท I'm oh, sorry. <coughs> oh, sorry. i fit, fit, bad fit. <laughs> Not safe fit. <laughs> Some are fit? Tet minute. How many meter you want after you two? Okay. Mm. touch little barshly. I like spicy. I like spicy. I like spicy. It's spicy. It's spicy. It's spicy, it's spicy. back with back, back, back. supper. Mm -hmm. Yeah, easy, yeah, big big supper. Not hard, not long too. Fit. my idea could fit. You are welcome, if you like my idea, everyone. Good fit now. Mm -hmm. Finish now, easy, for me. make the spicy. Fit curry. easy. แววคำแววคำค่ะมอนอันนี้วาแค่ดูทัวแอปเลยบันใหญ่ครับกอีฟิตไลเลเทอร์แคเสีเลเทอร์แอปเปิลใหม่แรกวิโอบายบาย thank you ินิดหนังินิดหนังไม่ฟิตถูกก็อีฟิตอีซี่อีซี่ไม่ฟิตอีส์บาย